YVIS ก็เป็นแบรนด์เครื่องประดับแฟชั่นที่แบบดีไซน์น่ารักคุณภาพดีแล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายค่ะ จุดเริ่มต้นของ YVIS คือเริ่มตั้งแต่ตอนพิมพ์อะกำลังจะเรียนจบ ตอนนั้นคือแบบเราแบบไม่ค่อยมีเงินแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะเป็นผู้หญิงที่แบบชอบเครื่องประดับมากนะคะแล้วก็ก็คิดว่าเออแบบเครื่องประดับในตลาดก็แบบที่พิมพ์ชอบอะก็ราคาสูงแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยเครื่องประดับที่ เราซื้อไหวก็แบบยังไม่ถูกใจก็เลยคิดว่าเอ้ยทำไมเราไม่ทำเครื่องประดับที่เราชอบถูกใจแล้วก็แบบคุณภาพดีแล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายค่ะก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องเริ่มทำแบรนด์ละ เอกลักษณ์ของ YVIS น่าจะเป็นความน่ารักของเครื่องประดับแล้วก็ branding ที่เราแบบพยายามจะสื่อให้ลูกค้าทุกคนเห็นว่าแบบโอเคเราตั้งใจดีไซน์ทุกอย่างตั้งแต่เครื่องประดับ branding packaging ทุกอย่างคือเราตั้งใจมากๆเลยค่ะ จริงๆ อันเนี้ยแล้วแต่แต่ละคอลเลกชันเลย บางคอลเลกชันก็จะเป็นไอเดียที่น้องดีไซเนอร์คุยกับ Creative Director ว่า คอนเซปต์ของมันเป็นอะไร แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นจะมีคอลเลกชันหนึ่งที่แบบคอนเซปต์มาจาก Alice in Wonderland เขาก็จะแบบดึง element ต่างๆของเรื่องราวออกมาเป็นเป็นดีไซน์ค่ะ หรือว่าบางคอลเลกชันที่เป็นแบบไป collaborate อย่างเช่นกับคุณพลอยหอวังก็จะเป็นดึง element ที่คุณพลอยหอวังชอบมา สินค้าที่คนนิยมมากที่สุดในตอนนี้ของ YVIS ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นคลาสสิกของเราอะค่ะ อย่างแบบรุ่น Marshmallow ก็จะเป็นหูบเรียบๆ หรือว่าจะเป็นแบบรุ่น Uranus ก็จะเป็นรุ่นขายดีที่แบบขายมาแบบ สามสี่ ปีแล้ว แล้วก็ยังแบบขายดีอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราอะคุยกับผู้บริโภคของเราตลอดหมายถึงว่าเราคุยกับลูกค้าเราตลอด เราพยายามแบบรับ feedback ทุกอย่างของลูกค้ามามาปรับตามที่ลูกค้าต้องการ เพราะฉะนั้นคือแบรนด์เราอะ ที่มันพัฒนามาถึงวันนี้มันคือแบบเราเอา feedback ของลูกค้ามาพัฒนาอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีทีมครีเอทีฟของเราที่ยังโอเคตามเทรนด์ตลอดให้แบบเหมือนเราตามทันโลก ภาพรวมตลาดเครื่องประดับ จริงๆพิมว่ามันก็เป็นตลาดที่โตขึ้นเรื่อยๆ มีคู่แข่งมาเรื่อยๆ แล้วก็พิมก็รู้สึกว่าตัวลูกค้าก็ซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ หมายถึงว่าเมื่อก่อนบางคนอาจจะแบบไม่ได้ช็อปเยอะขนาดนั้น แต่ด้วยตอนนี้มันมีโซเชียลมีเดียมีอินฟลูเอนเซอร์มากมาย คือแบบลูกค้าก็เหมือนแบบ spend เยอะขึ้นกับกับเครื่องประดับ อนาคตพิมก็มองว่าแบบเราไม่ได้อยากเป็นแค่แบรนด์เครื่องประดับละ เราอยากเป็นเหมือนมีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น ขายอ c เซสซอรีอย่างอื่นที่ไม่ใช่เครื่องประดับ สมมติลูกค้าเดินมีใส่แค่เสื้อผ้ามาที่ร้านเรา เขาสามารถมา accessorize ตัวเองในร้านเราได้เลย คือก็คือมีครบ อยากให้มันมีครบทั้งแบบหมวกแว่นเข็มขัด ถ้าจะเริ่มต้นธุรกิจก็จริงๆก็แนะนำให้แบบชัดเจนว่าเราจะทำอะไร มี branding ที่แข็งแรงว่าโอเคแบบเราเป็นใครหน้าตาเป็นยังไง target group คือใคร แล้วก็เข้าใจลูกค้าให้มากเยอะแบบให้มากๆค่ะรู้สึกว่าสำคัญมากๆ แล้วก็จริงๆ ถ้าเราจะทำอะไรก็ควรเป็นอะไรที่แบบเรามี passion กับมันเราชอบมันแบบเราจะได้ทำมันไปนานๆได้ค่ะ